สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง มิวสิคสตรีมเกมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม บินนะครับ ที่มันบินพุ่งไปเลยตอนนี้เราถึงหนึ่ง บินไกลอยู่ โอ้โห บินไกลไปถึงนู่นเลยโอ้ บินไกลบินไกลบินไกล รับของก่อนนะครับ มาปุ๊บต้องรับของ โอ้ตอนนี้ไปถึงตรงนี้แล้วครับ ยังไม่ตกที โอ้โห ไปได้อีกใช่ไหมโอ้โหไปได้อีก ปื้อไปได้อีก ไปได้อีกโอ้โห โอ้ไปถึงตรงนี้พอแล้ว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  พอแล้ว โอ้โหตั้งลาน ตั้ง ถึงร้านเลย อัปเกรดอัปเกรดให้มันอัปเกรดอัปเกรด ไม่ได้แล้วครับมา สุ่ม สุ่มก่อนนะครับสุ่มสุ่มสุ่ม
เสียใจไปถึงทุกคน กับการสูญเสียสหาย
โอ้ โหไม่ได้อะได้เงิน
อยู่นี่จนกว่าข้าจะมั่นใจว่าไม่มีใครตาม
กูได้เงินนี่ก็ดีนะ ซื้อได้
เรากลายเป็นเป้าหมายกันทั้งหมดแล้ว
ซื้อ ซื้อแมตตูดครับแมตตูดแล้วตัง
เราต้องตกน้ำ
ไม่มีแล้วไปก่อนดีกว่า โอ้
ดีกว่านั้น
ครับ
เฮ้ย มันมาใกล้ลูก
นี่โอ้โห
ที่ฉันใส่อย่าง
ไปถึงตรงนี้เลย
ก็ และฟันเรา
ไกลมากเลยนะเท่านี้
ลงไว้ในประวัติการ
แต่ว่าไกลนะโอ้โห
ในประวัติการพวกแกทุกคน
เมื่อกี้ตรงนี้น่าจะตกแล้วแต่ว่าตรงนี้ไม่ตกที
วันนี้ฉันอารมณ์ ได้
โอ้โห
การที่ว่าเราไล่ล่า
เฮ้ยเฮ้ย
มีสงคราม
โอ้ยหนึ่งสองอีกถึงแล้ว
ก็แล้ว
ไปได้ต่ออีกไปได้ต่อไปได้ต่อ
จะส่งเอาเลย โลกไปเจอ
ไปอีกไปอีกไม่ต้องหยุดแล้ว ไม่ต้องหยุดเลย อือ อืดอืดจืดเท่านี้พอแล้ว ตังโคตรเต็มเลย เลี้ยง
แต่
ดูสัตว์เลี้ยงดีไหม
นักวิ่ง
ไม่เป็นไรเอาตังก่อน นี
ผู้เหตุที่ไอ่แลนด์โดนลุงตื้อไปแล้ว
อันนี้ซื้อได้ไหม
ไอแลนด์ฝรั่ง
ไม่ได้ดียังตังยังไม่เต็ม
เป็นนักข่าว
นุ่นนุ่น ถ้าแบบโอ้โห พอแล้วพอแล้วเต็มเกิน เดี๋ยวตังมันเต็มโอ้โห ไปไกลมากเลยนะ
และถูก
โคตรไกลเลย
และอยากให้รู้ไว้ รังเกียจทั้งชีวิตผม รถอัคนี เรื่องจริงไม่ใช่ฝัน
อุ้ยไปถึงเท่านี้เลยโอ้โหปุ๊บไปได้ต่อไปได้ต่อ
อายุเท่าไหร่ 21แล้ว
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตึ๊บตึ๊บตื้อไปที่ตัวครับ
ลูก ฉัน แล้วเรามีสอง หนึ่งฉันตะบันหน้านายให้
จุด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 
แล้วนายแจ้งความจับ
ป
หรือสอีง
ด
ฉันแจ้งจับนายเป็นผู้เยาว์ในทางผิดกฎหมายข้อหาจะมีธรณีเวทคุ้มครองอยู่
นี่ไงโอ้ยเกือบจ้ะ
ไม่มีได้ยังไงการสองคนคบหากันในรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างผู้เยาว์ตามบัญญัติ
ด่าน
2270นั่น อะไรนะ
ยังไม่ถึงทีอันนี้โอ
บัญญัติแล้วคุก ไม่กฎหมายด้วยใช่
เค อันนี้ดีกว่านะถึงได้
มีโอทีด้วย
แต่ขอเสีย
ทั้งคู่ลงไป
ยังไม่ได้ นี่คือตัวอะไร
ที่บ้านนายรู้เรื่องแล้ว และพ่อนายไม่ว่าอะไรเหรอกับการที่นายใช้ภูเก็ตพ่อทิ้งไป
นี่ตัวเข็ดตอนนี้มี สัตว์เลี้ยงอยู่ยังไม่สนใจ
ถามพ่อมาแล้ว
สัตว์เลี้ยงไม่มี
รู้ไหมเทสซา
แยกเป็นสัตว์เลี้ยง
พ่ออุตส่าห์ไว้
เลี้ยงก็ได้ ซื้อสาม แมวก็ได้แมวแมวแมวไม่ซื้อ
นี่พ่อเป็นพ่อนะโอเคและก็หัวหกคนสินายดูแลลูกมาตลอด
อันนี้ สาม ทำไมมันไม่ได้อะ ไม่ต้องพอแล้วไงซื้อหนึ่ง ซีเคทซีเคท แมวแมวแมว แมวได้แมว นี่ ไอ้แมวแมวแมว โอ้โหตังรัวรัวรัว ตังไม่พอแล้ว
ตอนนี้
ไปดีกว่า
ที่บังคับคำสั่งจาก
เพิ่มกินสอง
เวลานี้มือ
โอ้โห ไปถึงแสนมากนะ โอ้แบบนี้ต้องจบคลิปแล
รวบรวมคอนเท้นต์รีได้เทสลายา
วถ้าไกลขนาดนี้
และโหลดทวิตเตอร์ด้วย
โอ้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไปกัน
แล้วก็มันจะไปไกลถ้าทุกคนกดติดตาม ปุ่ม
ไม่ง่ายเลยนะเนี่ย
ปุ่ม พอแล้วพอแล้วจบคลิปก่อนดีกว่าบ๊ายบายทุกคน มาบ๊ายบาย